เปลี่ยนเสิร์ฟ
สองใบด้วยนะ
ไม่ต่อไม่อะไรทั้งนั้นเพราะกูไม่ได้เตะเอง ไม่เอาละ
3-2
เตะข้างใน200
ไปถอยเลย เอาครับ ได้แต้ม
แต่เป็นมวยกูแล้วกูจับยาวแล้วตะกร้อ
4-2ได้แต้ม
ป่าเฮ้ยจับตะกร้อยังหลุดมือ
5-2
คนกึกเนาะ
เบิดแห้ง แต่คนนี้ก็เสีย
มีเสียงขาดอีกหน่อย
จังซี่แหละมันจังดี
2-5
บอกให้เสิร์ฟเสิร์ฟมันบ่เสิร์ฟ
แกดันหน่อยแกก็เลยไม่ได้
ผู้ใด
3-5
ไป ทางนี้ยังบ่ทันได้ออกไล่อยู่
2030มัน
ก็ยังเนิบอยู่เลยทั้งนี้ ดินพัน
4-5
เขาไม่เคยเห็นเขาไม่มีใครต่อ
ไม่เคยเห็นทำไมไม่ถาม เดี๋ยวจะบอกให้
ได้แต้ม
เขามาขอเล่นดิ รับแขกเฉย
อืม
เฮ้ยแล้วล่ะเอาไปได้แต้ม
จะไม่รับแขกอะไรอะไรอยู่
อืม
6-5
แตก หมาคือเตวะ
7-5 เสิร์ฟ
มือสองมือสอง
อ้าวมือเท่าไหร่
20 บาท
จะจับเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่มือสอง
มือสอง
แกแซวเล่นแกแซวเล่น
เขาก็ยังเรียกเนาะ เออ
มันใส่เจ้าหัววะ โอ้ยนี่เนี่ยถือไว้ตั้งแต่เขาเอามาบกาจักเทือ
อาทิตย์หน้าเจ้าจะได้เข้ามาบ่สนามเนี่ย
บกาจักเทือ
ก็บ่ให้เข้าแล้วเจ้า
เดี๋ยวเอามือ อาทิตย์หน้ากันคอยเขามากันซื้อเหล้าขาวมาเขาจะเอาเหล้าขาวคอยมากินผู้เดียวเลย
ด
ยับถูกไหมสิมายืนอยู่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
ี
ฮะ
บางกล้องเขา
หาเรื่องบ่เดี๋ยวนี้
เจ้าเบิงเขาเห็ดยังหัน
บอสิจับมือ
เจ้าจะเท่บ่
บอสิจับมือนี่นะให้ลงไทยนะเจอกันเลยอาทิตย์หน้าบางสิ
เจ้าจะเท่บ่ มาแต่ก่อนหมู่เขาอยู่ใกล้ๆยังมาน้ำหลังผม
แต่ว่าได้กินเงินหมูอยู่
ย้าย
เจ้าผักอยู่ไหน
ได้กินหมูได้กินเงินหมูอยู่
มองจะอยู่จะขึ้นมาแต่เช้าเลย
สิน้ำไปบ่
บอกเขาปั้นหนวดไปยังบอกมาเจ้าขึ้นมาวะ
เล่นไม่ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้ยังเนิบเนิบอยู่เลย
บ่ผ่าน
โอ้
เออ หล่นครับแหง
มันต้องข่อยอย่างเดียวที่สิผ่านได้ ข่อยอย่างเดียวต้องสิผ่านได้
ผ่านไปใส่แล้วครับ
พูดเราไปตลาด
เดินผ่านไปนะ
ไปหาบ้านโอ้
วัดเกียว
เดินผ่านไปขับรถกลับบ้านนะ
โอ้เบิ่งไว้นะโอ้อาทิตย์หน้าเฮาเจอกับเพิ่นเลย
ลูกปานนี่เขาซื้อได้บ่
แม่ คนไหนสี่คนพุ่นนะ
ซื้อไปกับนักแผ่นดินเจ้าอะนะ ของเจ้าซื้อไปกองไว้ซื้อบ่เฮ็ดหยังเนาะ เอาให้จักบาทนี่นะโดม
ทางผู้ชมคือมารยาทดีแต่ว่าเงียบ
เสือสีชมพูเอาให้จักบาท
อึ้งอึ้ง
เนาะ
อึ้งอึ้งอึ้ง
ไปยืนคู่กันก็เต้าโอนด้วย
นะ อาทิตย์หน้ามาเลยเจอกับผมเนี่ยกินเหล้าเนี่ย
เบียร์นานๆเจอเบียร์ไปกิน
มึงจอยมึงกล้าไหม มึงกับใคร มึงกล้ามึงกับใคร นะ จอยมึงกับใคร
เอาวันนี้ตะป่องก็มาฮอดพี่วะ
แล้วก็ไปเจ้าที่แล้วของเราแหละ
โอ้ยลูกเสิร์ฟมาคือรับบ่ได้วะ
เนาะ แน่นอนแท้
10-6
กบก็ออกเขียดก็ออกก็ยังไม่ขามอยู่
กินหมูเยอะดูหมูย่างที่จะหมด
เขาออยพรุ่งนี้เอาหน้าอาทิตย์หน้า
เดียว 11-6
เที่ยงมันต้องนั่ง
เออ
ใส่หมวก
นั่นน่ะ
6-11
ดีนะโอ้ยตายดึงอะไรกินรุดอะไรเอาดึงเลยเอามือ
ดียังว่าวันสุด
ฮะ
ดียัง
บอกมันเนี่ยมันกิน
บอกจะว่าดีนะก็ว่าบอก
ยังก็
มันเอาประชาบาทไปซื้อ
ดีดีนะเบียร์มันหมดไอ้ขวดนั่นน่ะที่มันหิวไปหิวมาน่ะเหลืออยู่ตรงนั้นเนี่ยมันหิวกับนั่นแหละ
บักเหี้ยนะ
กีฬาเม็ดเดียว 7-6
ฮะ
นั่นหลังเท้าอีกแล้วนั่น
เฮ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
บางกล้อง
ไอ้ป๋องไปทำอะไรป๋องมันนอนนั่นน่ะป๋อง
ต่อแล้วมีบุ้งอยู่นี่เด้อ
โอ้
เอาเมื่อนะเมื่อ
6-11
ใส่ อ้าวมันมีน้ำหัว เมื่อใส่สุกแล้วไหม
เมียบอกว่าถ้ากินมดนี่ตายนอนนี่เลยเขาบอกแล้ว ดานยุงก็มีที่นอนก็มี
เอาใส่สุกแล้วไหม
เอา
กีฬาเม็ดเดียว
บ้านใครบ้านมัน
ม่วงคนบอกไม่หลายคนเป็นไง
11-6
ก็มืออื่นเมียจะชุบแล้วไหมมากกับชุบซอยใส่
เขาบอกกินมดนี่เราเตรียมไปตรงเลยก็ว่าแม่นที่บอก
เกม
แม่นบ่
หัวอร่อย
ไปเมามาที่ไหนมาวะ
หัวอร่อย